ครับสวัสดีครับทุกคนครับที่ติดตามคลิป วันนี้เรามาทำบุญที่วัดศรีดอนมูลนะครับ เดี๋ยวเราชม ธรรมชาติในงานนะครับ พาทุกท่านชมรอบงานนะครับ จุดนี้ก็จุดร่วมกันช่วยอนุโมทนากันทำบุญนะครับ
ครับก็ต้องขออภัยนะกับทางกองอำนวยการนะครับขณะนี้เวลาก็ ล่วงเลยมานะครับใกล้จะถึง สิบนาฬิกาแล้วนะครับก็ พิธีนะครับท่านได้มารอ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เราจะได้เริ่ม ไหว้พระรับศีลนะครับแล้วก็ ฟังเทศน์นะครับแล้ว อาจารย์ก็จะได้โอกาสเรียนทานต่อไป นะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องบรรเทาครับผู้เฒ่าผู้แก่ทุกท่านนะครับ ครับเชิญเข้ามาทางในพระวิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มพิธีแล้วครับ
มาถึงจุดนี้ก็ช่วยกันทำบุญนะครับ
บาทนำวันอยู่ข้างพระวิหารเลยครับเนื้อที่ของอำนวยการนี่เป็นบาทร้อยแปดนะครับ ทางหลวงเขากับมีโอกาสได้ตักนะครับอันนี้ส่งร้อยแปดนี่นะครับ
ทำบุญวันเกิดนะครับ
เชิญเข้ามากันแต่เนาะไม่ต้องหัวปวดมองบนแข่งกับตั้งในพระวิหารเรามีเก้าอี้นั่งนะครับ
วันนี้ในวิหารของเขาจะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
มาปูเสียปูพรมให้นั่งกับพื้นนะครับเนื่องจากว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนเฒ่าคนแก่ที่ประสะดวกในการนั่งกับพื้นนะครับ ปวดแข้งเมื่อยขาแต่ว่าตอนนี้เขามีเก้าอี้นะครับ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ ศาสตร์ไว้ต้อนรับปออกศรัทธาต่างบ้านต่างจอง
ตอนนี้เราพากันมากราบพระนะครับ
นะครับถ้าหากว่าบนเก้าอี้มันแบบเพียงแบบพอ
ร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ก็ขอเชิญนะครับบนศาสตร์บนเสียบนศาลาทั้งสองหลังก็พร้อมอยู่ครับ สงน้ำพระธาตุได้วิธีการสงน้ำพระธาตุก็จะมีฝ่ายแนะนำพิธีการอยู่เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ
ออกมาข้างนอกวัดก็มีแม่ค้าแม่ขายมาขายของกันนะครับ
ผู้มีเกียรติถ้าหากว่า
ขายของกินอะไรทุกอย่างครับ
แล้วจะเข้าไปในวิหารก็ได้นะครับเป็นคนเฒ่าคนแก่ไปนั่งได้นะครับเพราะเขามีเก้าอี้ให้นั่งเขาจะมา
ตอนเย็นก็มีการละเล่นรำวง ย้อนยุคนะครับ
เพียงทานทานอะไรต่างๆขันอยู่ในห้อง
เริ่มเล่นประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ตอน ค่ำมันจะอากาศจะเย็นหน่อยนะครับ
ครับที่กองอำนวยการครับก็เป็นการเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาร่วมบริจาคทำบุญก็ได้ก็แล้วแต่
การละเล่นรำวงย้อนยุค
แต่ทางคณะกรรมการ
ก็เป็นการคลายเครียดให้กับชาวบ้านที่
ตัวเอง
ทำงานมาทั้งปีเหนื่อยมาทั้งปีก็ได้มีความสนุกสนานกันในบนเวทีนี้นะครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านก็สะดวกสบายจริง พร้อมแล้วนะครับ ท่านก็จะได้ส่งสัญญาณมาว่า เริ่ม
สาธุโอกาสาปันเตกาเดปะปัญจลาตนาแก้วหาประการอันทาลงที่คุณญาณ อันวิเศษเป็นเพียงที่เปิงแก่เทเวแก่สัพพะโมสถาบัติหมายมีสามนาสถายังปันวะโลกุตตะธรรมเจ้าเราประการ
ครับตอนนี้เขาจะ
สิกขาตังภาบาริยติธรรมเจ้าอันอุรันเลิศเจ้าเป็นพระติแก้วสองมักกะทัง ปันทนาคา พิเอวานอันพ้นคุกสามน้ำบ่เศร้าบ่ถวายพุทธายังพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลายมามีพระมหากัสสปะเถรเจ้า
นั้น ขอให้ท่านหยิบเอาดอกไม้ธูปเทียน
จุดนี้ก็วนเวียนสรงน้ำพระธาตุนะครับ
จำนวนคนละหนึ่งชุด พร้อมกับขันตักน้ำหนึ่งใบ พร้อมกับดอกไม้จำนวนหนึ่งดอก
สรงน้ำพระธาตุด้วยกันนะครับทำบุญด้วยกันนะครับ
แล้วไปตักเอาน้ำส้มป่อยจากภาชนะที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ ต่อจากนั้น ขอให้ท่านนำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมกับขันน้ำส้มป่อยไปกล่าวกำสรงน้ำพระธาตุต่อหน้าองค์พระธาตุ เสร็จแล้วกรุณาวางจ่อดอกไม้ธูปเทียนลงในพาน
สาธุ
จากนั้นขอให้ท่านนำน้ำส้มป่อยุไปสรงน้ำพระธาตุ
สาธ สาธ
โดยเดินรอบองค์พระธาตุหนึ่งรุอบ แล้วนำขันน้ำเปล่ามาวางไว้ที่เดิมก็เป็นอันเสร็จพิธี ขอบุญกุศลแห่งการสรงน้ำพระธาตุของท่านในครั้งนี้ จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว จงแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และจงประสบแต่ความสุขความเจริญประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ ร่วมทำบุญสรงน้ำพระธาตุวัดศรีดอนมูลเนื่องในวันมาฆบูชา
ทีนี้เรามาชมปลากันนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว และขอแนะนำวิธีการสรงน้ำพระธาตุดังนี้ ลำดับแรก ขอเชิญท่านถวายปัจจัยลงในภาชนะรับบริจาคเงิน
สำหรับคลิปนี
จำนวนตาม้แต่ที่ท่านจะมีจิตศรัทธา
จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ต่อจากนั้น ขอให้ท่านหยิบเอาดอกไม้ธูปเทียน
ขอบคุณทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ
จำนวนคนละหนึ่งชุด พร้อมกับขันตักน้ำหนึ่งใบ
ขออนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
พร้อมกับดอกไม้จำนวนหนึ่งดอก
ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง
แล้วไปตักเอาน้ำส้มป่อยจากภาชนะที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้
ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันนะครับ
ต่อจากนั้น
สวัสดีครับ
ขอให้ท่านนำดอกไม้ธูปเทียน พร้อมกับขันน้ำส้มป่อย ไปกล่าวคำสรงน้ำพระองค์พระธาตุหนึ่งรอบ แล้วนำขันน้ำเปล่ามาวางไว้ที่เดิม ก็เป็นอันเสร็จพิธี ขอบุญกุศลแห่งการสรงน้ำพระธาตุของท่านในครั้ง